สวัสดีครับ เราจะมาเรียนรู้การใช้งาน Scene Mode ในกล้อง Olympus กันครับ Scene Mode หรือที่เราเห็นตัวอักษร SCN ในแป้นหมุนโหมดของกล้อง Olympus ก็คือ Scene Mode นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นโหมดที่ถ่ายตามลักษณะของ Subject อย่างเช่น เราจะถ่ายเด็กวิ่ง เราก็ปรับไปที่เด็กวิ่ง เราจะถ่าย พลุภาพคนกับวิวกลางคืน แล้วก็เลือกไปตามซีนที่เราต้องการ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานครับว่าใช้งานยังไง ก็เริ่มต้นที่ผมก็ปรับไปที่ Scene Mode ก่อนนะครับ ในรุ่นที่ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะครับ สามารถกดปุ่มโอเคเข้าเมนูหลักได้เลย แต่ถ้าเป็นรุ่นที่ใหม่ขึ้นมานิดนึง EM10 นะครับ Mark T EPL 9 EL 10 สามารถกดปุ่ม shortcut ครับพอกดปุ่ม shortcut ขึ้นมาจะมีเมนูให้เลือกทั้งหมด 6 เมนูด้วยกัน เมนูที่ 1 เป็นเมนูที่เกี่ยวกับการถ่ายคนนะครับ เมนูที่ 2 เกี่ยวกับการเคลื่อนไหว เมนูที่ 3 เกี่ยวกับถ่ายภาพในลักษณะของ indoor เมนูที่ 4 ก็จะเป็นถ่ายภาพกลางคืน เมนูที่ 5 ก็จะเป็นถ่ายพวก landscape view ต่างๆ แล้วก็เมนูที่ 6 เป็นเมนูการถ่ายพวกอาหาร close up ต่างๆ อันนี้คือ 6 เมนูหลัก วิธีการก็คือว่าเราจะถ่ายภาพในลักษณะไหน เราก็ไปที่เมนูนั้นได้เลย ยกตัวอย่างเช่น ผมจะถ่ายภาพคนบุคคลนะครับ พอผมเข้าไปที่ภาพบุคคลแล้วเนี่ย ผมก็จะเจอเมนูย่อยเข้ามาอีก คุณก็จะเจอยกอย่างเช่น ถ่ายคนนะครับ ถ่าย portrait ทั่วไป ตัวที่ 2 ก็เป็น e-portrait ถ่ายแล้วหน้าของตัวแบบจะสว่างขึ้นสดใสขึ้น แล้วก็พูดง่ายคือหน้าเนียนขึ้นนะครับมีการปรับ e-portrait ให้เรียบร้อยเลย หรือเป็นการถ่ายคนกับวิวนะครับ เป็นการถ่ายคนกับวิวกลางคืน หรือเป็นการถ่ายเด็ก อันนี้ก็คือสามารถเลือกได้ในโหมดนี้ กล้องนะครับจะทำการตั้งค่าไว้ให้เรียบร้อยเลยแบบอัตโนมัติตามซีนที่เราเลือก ยกตัวอย่างอย่างเช่น e-portrait อย่างเงี้ยฮะ กล้องก็จะทำการปรับ Picture Mode ที่เป็นลักษณะของ e-portrait ให้เลย ซึ่งมันก็จะง่ายนะครับ ใน 6 เมนูที่ผมพูดถึงมีอะไรบ้าง เดี๋ยวลองมาดูกัน ตัวอย่างของการเคลื่อนไหวนะฮะ ก็จะมีการถ่ายเช่นคนวิ่งงานกีฬาต่างๆ ก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลย ถ่ายเด็กครับ เด็กจะไม่อยู่กับที่ก็เลือกตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน ถ่าย panning panning ก็คือการลักษณะของการโฟกัสตามนั่นเองนะครับ กดไปครึ่งนึงตรง subject แล้วก็ pan ตาม กดย้ำอีกทีเพื่อถ่ายลักษณะของการ panning นะครับ ก็เลือกตามนี้ได้เลย subject ที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหว indoor ครับ ก็จะมีอย่างเช่น ถ่ายกรณีที่แบบใต้แสงเทียนอะไรต่างๆนะครับ หรือเป็นโหมดพิเศษอย่างเช่นโหมด silent mode ก็คือโหมดเงียบครับ ก็พูดง่ายคือไม่มีเสียงนั่นเองนะครับ แล้วก็มี indoor portrait นะครับ แล้วก็จะมีเด็กใน indoor นะครับ แล้วก็เป็น HDR backlight HDR ก็เลือกเข้าไปตรงนี้ได้ ซึ่งในโหมดของ SCN ต่างๆเนี่ยก็เข้าไปดูหรือศึกษาค่าต่างๆ ในกล้องได้ว่า ในโหมดต่างๆ เหล่านี้เซตค่าอัตโนมัติมาเนี่ยตั้งยังไง วิธีการก็คือว่าเราก็เข้าไปดูแล้วก็กดปุ่มโอเคดูครับ มันก็จะขึ้นค่าต่างๆ ให้ ยกอย่างเช่น ผมเข้าไปที่ Night หรือพวกถ่ายวิวกลางคืนนะครับ ผมเข้าไปปุ๊บผมเลือกที่ตัว Nightscape เลย จะมีด้านข้างนี้กดโอเคฮะ มันจะมีค่าต่างๆ ให้เราศึกษาดูว่าเขาเลือกโหมดอะไร ISO แบบไหน white balance ยังไงก็ลองเข้าไปศึกษาดูได้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในโหมด Scene นะครับ จะบอกว่าโหมดนี้คือง่ายเลยสำหรับมือใหม่ครับ ก็คือเลือกตาม Scene Mode ที่เราต้องการจะถ่ายนะครับ ก็ทีนี้เราจะได้ภาพสวยๆจาก Scene Mode กันแล้วนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามคลิปใหม่ๆจากเราได้นะครับ